สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ มาพบกันในป่าบลูเบอร์รี่อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็ยังดกเหมือนเดิมนะคะ พิกัดอยู่ที่ริมแม่น้ำเหมือนเดิมจ้า วันนี้ลูกใหญ่แล้วก็ผิวแบบว่าเต่งตึงมากนะคะ วันนี้ก็จะรีบเก็บสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพื่อนคุณแลมโบ้จะมารับฟืนค่ะ แล้วก็ลูกค้าจะมารับผลไม้ตอนเย็นนะคะ โอ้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 พระเจ้าพระเจ้า ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา ยิ่งเก็บยิ่งเจอพี่น้องจ๋าดู ติดทานน้ำนะคะ ติดทานน้ำเลย โอ้ย อยากจะให้ฟินฟินตามหาว่าอวดอีกอะ่ะ โอ้ย มีของดีก็อยากจะอวดจ้ะพี่น้องจ๋า ของดีจากป่าจากเขาโอ้โหฟิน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  อุ้ย ว้ายฟินคักฟินคัก เก็บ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  อากาศหนาวเย็นมากจ้ะพี่น้อง เก้าองศานะคะ ใช้ผ้าพันคอเลยค่ะวันนี้แต่ก็ พอตักตักไปเหงื่อออกจ้าให้ได้พูดคุยบ้างนะพี่น้องเอ้ย ให้ได้พูดคุยบ้างจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกเป้งเป้ง ลูกใหญ่ลูกกลมมาก อืม เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มที่ตักอีกแล้ว เต็มแล้วจ้าหนึ่งถังใหญ่นะคะนี่ก็สิบห้าลิตรเพราะว่าวันนี้ไม่มี ใบแห้งเลยจ้า เพราะว่าลมแรงนะคะเวลาเราเทใส่ถัง ใบแห้งพัดออกค่ะตอนนี้ก็ได้ถังใหญ่นะคะแล้วก็ โอ้ยลูกใหญ่เป้งๆพี่น้อง นี่จ้ะ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ต้องทิ้งป่าแล้วมั้งคะทิ้งป่าแล้วค่ะวันนี้เพราะว่าคุณเลมโบ้บอกว่าเดี๋ยว ลูกค้าจะมารับผลไม้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมารับฟืนด้วยค่ะ อุ้ยทำยังไง ตอนนี้ก็ได้ถังใหญ่นะคะแล้วก็ถังเล็กเกือบเต็มแล้วค่ะ อากาศอึมครึมจ้ะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืด อากาศไม่ค่อยโอเค ขนาดเก็บผลไม้ยังใช้ผ้าพันคอเลยจ้ะ <laughs> ลมหนาว โอ้ยพี่น้อง เป็นปืดเป็นปืด ไม้งามยามขวานบิน <laughs> ต้องทิ้งป่าแล้วค่ะวันนี้ ถ้าอากาศดีแล้วลูกค้าสั่งเรื่อยๆก็เดี๋ยวจะ มีโมเมนต์พาพี่น้องมาเก็บอีกจ้า ก็ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะทำต่อให้นะคะยังไม่จบจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเลือกแล้วผลไม้ได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะ ดูว่า คุณแลมโบ้ขายฟืนให้เพื่อน เขาทำกันยังไงจ้ะ วิถีชีวิตชนบทโอ้ยพี่น้องจ๋าโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอยู่คนเดียวนี่แหละ มันลูกใหญ่อะจ้ะลูกใหญ่เป้งๆเลย อยู่ใกล้กับปุ๊กลูกเองนะ ตรงที่เราจอดรถ พักที่ลิงเนี่ยที่จอดรถอะจ้ะปุ๊กลูกอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ดำๆนะคะ เนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยจะดูมองไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องค่ะก็หงายเขาขึ้นจ้ะนี่เม็ดโตๆเป้งๆเลย โอ้ยพี่น้องจ๋ายิ่งเก็บยิ่งดกจ้าลูกสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย จ้าวันนี้ก็ ฝากผลไม้ไว้ในป่าก่อนเนาะเพราะว่าจะต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ อุ้ยมันดกมากอ่ะ พี่น้อง ลมก็แรง <laughs> อากาศก็ ดูค่ะ ตอนนี้เต็มทั้งกระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่แล้วจ้ะ ว่าจะกลับจะกลับจะกลับ <laughs> โอ้ยก็เสียดาย ลมก็เย็นจ้อยจ้อย ตักเอาสวนเอาพี่น้องจ๋า เงินทองในป่าทองคำ เดินออกไม่ ได้เลยเสียดาย เสียดายอยากตัก อืม โอ้ย เต็มแล้วค่ะ หนึ่งกระป๋องเล็ก หนึ่งกระป๋องใหญ่นะคะยี่สิบลิตรค่ะ กลับบ้านนะคะตอนนี้ จ้ะตอนนี้แอบส่องเพื่อนคุณเลมโบ้เข้ามารับไม้นะคะ เนี่ยเขาก็โยนลงแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เอ่อ x cubic ก็คือ กว้างสูงยาวหนึ่งเมตรนะคะ เขาโยนใส่โยนใส่หกร้อยโคนค่ะ หกร้อยโคนก็คูณด้วยสามบาทหกสิบตังค์ ค่ะเป็นเงินไทยเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยคิดกันค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมก็ยังเลือกผลไม้อยู่นะคะ ก็ จับโยนใส่โยนใส่ที่รากเขานะคะ อันนี้อยู่ด้านในบ้าน นี่แหละไม้มันแพงค่ะ แล้วก็ไฟก็แพง ไฟขึ้นสี่เท่านะคะ แต่ว่าคุณเลมโบ้บอกว่าบ้านเราก็ไม่ได้กระทบสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้ฟืน เราใช้ฟืนดึงความร้อนเข้า เข้าน้ำหาเป็นน้ำใช้ น้ำอาบ น้ำล้างถ้วยล้างจาน คนกันใหญ่ อยู่ในอยู่ในบ้านค่ะนั่นแหละก็เนี่ยที่ลากเนี่ยเขาเรียกชเลปชาล่ะ ก็เดี๋ยวค่อยถามคุณเลมโบอีกที <laughs> ไม่รู้กว้างสูงยังไงนะ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ผลไม้ค่ะ รอลูกค้ามารับเหมือนกัน ยังเลือกอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ขนกันเสร็จเรียบร้อยละ เขาดื่มกาแฟกันเสร็จแล้วก็พาเพื่อนเขาเข้าไปในเรือนกระจกเห็นเด็ดมะเขือเทศทานกันอยู่ผักกาดหอมก็ยังเลือกผลไม้ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ลุกๆเดินๆ แอบส่องเขา <laughs> จากบลูเบอร์รี่ได้ทั้งหมด สิบแปด ลิตรนะคะ สิบแปด ลิตร ลิตรละ ห้าสิบ โคน เป็น เก้าร้อย โคนค่ะ เก้าร้อย คูณด้วย สาม บาท หกสิบ ตังค์ เป็น สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เนี่ย สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็คุณเลมโบ้ขายฟืนได้อีก หกร้อย ค่ะ ก็คือรวมของผักกาดหอม เก้าร้อย ของคุณเลมโบ้ หกร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย โคนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย โคนคูณด้วย สามบาท หกสิบ ตังค์ ตามที่น้องจุ๋มบอกเนาะ <laughs> ค่ะก็ทั้งหมด สองคนเราก็วันนี้ ห้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ จ้ะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจค่ะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า